กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ กรุงพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตทรงมีพระโอรสนามว่า ธรรมปาละ ผู้ทรงเปี่ยมด้วยสติปัญญาและเมตตา เป็นที่รักใคร่ของปวงประชา โดยบุญบารมีของเจ้าชายธรรมปาละ กลางอุทยานหลวงจึงปรากฏสระบัวมหัศจรรย์นามว่า สัตตบรรณา ซึ่งมีบัวเจ็ดสี เปล่งประกายดุจอัญมณี ส่งกลิ่นหอมไปทั่วทั้งวัง ทว่าพระเจ้าพรหมทัตยังมีพระภาติยะหรือหลานอีกองค์หนึ่งนามว่าวิโรธ ผู้มีจิตใจคับแคบและเต็มไปด้วยความริษยา เมื่อเห็นใครๆก็ชื่นชมธรรมปาละก็ยิ่งทวีความชิงชัง วันหนึ่งวิโรธจึงเข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตแล้วทูลความเท็จว่า ข้าแต่ฝ่าบาท สะสัจจบรรณานั้นงดงามก็จริง แต่โหรหลวงทำนายว่ามันเป็นลางร้ายจะนำภัยมาสู่ราชบัลลังก์พะยะค่ะ พระเจ้าพรหมทัตทรงเป็นกังวลอย่างยิ่ง เพราะทรงเชื่อในโชคลาง พระองค์จึงมีรับสั่งให้ทำลายสระบัวนั้นเสีย แม้จะเสียดายความงามของมันเพียงใด เมื่อเจ้าชายธรรมปาละรู้ข่าว ก็ทรงเข้าใจในทันทีว่านี่เป็นแผนการของวิโรธ พระองค์มิได้โกรธเคือง แต่ทรงคิดหาอุบายที่จะเปิดโปงความจริงด้วยปัญญา เจ้าชายธรรมปาละจึงเข้าเฝ้าทูลขอโอกาส ข้าแต่เสด็จพ่อ ก่อนจะทรงทำลายสระนี้ ขอพระองค์โปรดเสด็จไปทอดพระเนตรความมหัศจรรย์ของมันกับหม่อมฉัน ในยามรุ่งอรุณเป็นครั้งสุดท้ายเถิด รุ่งเช้า เมื่อแสงแรกแห่งอรุณจับต้องผิวน้ำ บัวทั้งเจ็ดสีพลันเบ่งบานพร้อมกัน ส่งกลิ่นหอมอบอวล ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือ กลางดอกบัวแต่ละดอก ปรากฏนางอัปสราผู้งดงามออกมาฟ้อนรำถวายพระพร พระเจ้าพรหมทัตทรงตกตะลึงในภาพที่เห็น ทรงรู้ทันทีว่าถูกหลอก ส่วนวิโรธที่แอบตามมาดูด้วยความสะใจ เมื่อเห็นความจริงปรากฏก็หน้าซีดเผือดด้วยความผิดและหวาดกลัว พระเจ้าพรหมทัตจึงมีรับสั่งเนรเทศวิโรธออกจากวัง ฐานทูลความเท็จ สะสัตตบรรณาจึงคงอยู่คู่บารมีแห่งเจ้าชายธรรมปาละ เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความริษยานำมาซึ่งความพินาศ ส่วนคุณธรรมนั้นสร้างสรรค์แต่สิ่งดีงาม
ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไรกับคนที่อิจฉา แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ และกดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องต่อไป